อ่ะเอาความรู้สึกครับที่ได้กลับมาร่วมงานกันในแคมเปญนี้ครับ
ก็เป็นเฮ้ย ก็เหมือนได้กลับมาย้ำคำว่าเติมเต็มคำว่าเพื่อนครับ เพราะว่าผมว่ามันเป็นคำที่ยังคงยืนยันว่ามันแข็งแรงมาก
ครับ
แล้วก็บวกกับคอนเซปต์ปีนี้ที่เราต่อยอดจาก based on true story ปีที่แล้ว ปีนี้ก็เลยกลายเป็นแบบ road to friendship เลย ก็คืออาจจะไม่ใช่เป็นแบบ pure true story ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่คิดว่าถ้าเป็น pure life ของพวกเราจริงๆอ่ะเราก็น่าจะทำแบบนี้แหละ แล้วก็บวกกับช่วงเวลาที่มันอยู่ในช่วงปลายปีแบบนี้เข้าสู่พฤศจิกาอย่างที่ป๋าเต็ดบอกนะครับว่า run ยาวไปถึงเอ่อหน้าร้อนปีหน้า มันคือเทศกาลแบบ music festival แบบเต็มรูปแบบที่ไม่อยากให้ใครพลาดเลย แล้วช้างก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่รวบรวม festival ที่ทุกคนไม่ควรพลาดครับ
ความพิเศษของเอ่อ Road to Relationship
ครับ
มันคืออย่างไรบอกได้ไหม
ชอบคำนี้ครับเขาบอกว่าการที่เราไป
เออ
festival ที่เป็น music festival กับคนที่เราสนิทอ่ะ ยิ่งสนิทมันยิ่งสนุก
อืม
แล้วพอเรายิ่งสนุกมันก็จะยิ่งสนิท ผมว่าอันนี้คือความพิเศษของมัน แล้วบวกกับในเครือข่ายของช้าง Music Connection ก็มีกว่า ห้าหมื่น งานเลย
ใช่
ที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ
ครับผมซึ่งในปีนี้ก็มีความพิเศษตรงที่ทางช้างเนี่ยเขาจะมีชื่อว่าเป็นเป็น
เป็นกิจกรรมดีๆ
เป็นกิจกรรมดีๆอ่าจะโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าทุกคนที่ติดตามอ่า Facebook ช้าง World อ่ะเขาจะมีเขาจะมีกิจกรรมแบบแจกบัตรคอนเสิร์ตเป็นปกติอยู่แล้วครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยอ่าทางช้างเนี่ยจัดเต็มกว่าเดิมก็คือจะมีเป็นช้างพาส
ครับ
ซึ่ง
พิเศษยังไงครับ
พิเศษ
มันได้มันได้มายังไงคะ
เว้ยได้มาแล้วได้มาแล้ว
ก็คือช้างพาสเนี่ยจะเป็นอ่าไม่ใช่แค่การแจกแค่บัตรคอนเสิร์ตครับ แต่ว่าจะเป็นการที่ช้างเนี่ยจะดูแลคุณแล้วก็เพื่อนของคุณเนี่ยตั้งแต่ต้นทริปยันจบทริปเลย ก็คือจะมีทั้งการเดินทางก็คือจะเป็นรถไฟ
ใช่
First Class
ครับผม
แล้วก็จะมีอ่าไปพักโรงแรม ห้า ดาว
ครับ ตามจังหวัดนั้น
ตามจังหวัดนั้นๆแล้วก็จะสามารถแบบมีรถรับส่งเข้า
ครับ
festival แล้วก็มีส่ง วี ไอ พี ให้เลย
ๆ ครับผม
พร้อมกับ box set พิเศษด้วยซึ่งถ้าใครอยากรู้เดี๋ยวบอกให้
ใช่
ก็คือมีทั้งหมวกเสื้อกระเป๋าเดินทางอะไรต่างๆ ก็คือมาแต่ตัวไปได้ทั้ง festival แน่นอน
ครับผม
จะได้บัตรนี้
อะไรนะครับ
ยากไหมกว่าจะได้บัตรนี้
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวต้องติดตามกิจกรรมทาง Facebook Fanpage Facebook Fanpage ช้าง World ครับผม
ครับ
แต่ละทริปก็จะเจอพวกเราด้วยใช่ไหมครับ
อะไรครับ
แต่ละทริปอย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็เจออยู่
พวกเราไหม
เราอาจจะแวบๆไป
กำลังกำลัง plan กันอยู่อะกำลัง plan
บางที่ค่ะ
ครับสุดท้ายเชิญชวนครับ
ก็อยากเชิญชวนแฟนๆทุกคนนะคะมามาร่วมกิจกรรมมาสร้าง moment ดีๆ กับเพื่อนทุกคนนะคะ ที่ไม่ได้เจอกันนานหรือว่าสนิทกันอยู่แล้วมาสร้างให้ความสัมพันธ์มันดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ ไป ChangMusicConnection ซึ่ง festival สิ้นปีนี้นะคะ เป็น festival ที่ทุกคนนี่รอคอยค่ะ เพราะว่ามีวงดนตรีเยอะแยะมาก บวกกับมี ChangPass เข้ามาอีกบอกเลยว่า มันคือที่สุดแห่งคอนเสิร์ตแล้วสำหรับสิ้นปีนี้นะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามนะคะ ตามได้ใน Facebook นะคะช้างเวิลด์ค่ะ
ครับผมฝากด้วยนะครับกับแคมเปญดีๆนะครับผม
อ่ะฝากฝากเน้นย้ำว่าปลายปีนี้จะได้เจอ
พวกเรา
พวกเรา กับเทศกาลปลายปี
ปลายปีนี้อะไรอย่างเงี้ย
ครับผมสำหรับปลายปีนี้นะครับ ก็จริงๆแล้วที่เราอยากฝากเกี่ยวกับ festival ทั้งหมดเพราะว่าหนึ่งคืออยากให้ทุกคนเนี่ยได้สานสัมพันธ์กับเพื่อนให้แน่นแฟ้นกันยิ่งขึ้น แล้วอยากให้รู้สึกว่าการที่คนได้ไปไม่ว่าจะ festival ไหน คุณเหมือนได้ไปกับเราแน่นอน
ครับสุดท้ายนี้นะครับอยากจะฝากทุกคนด้วยนะครับ เพราะว่าเทศกาลดนตรีคือทุกความทรงจำเพราะทุกการกระทำเติมเต็มคำว่าเพื่อน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
Welcome to Star Society.